ก็ต้องปูพื้นฐานใหม่ต้องรู้จักทานศีลอย่างชัดเจนว่าเป็นยังไงนะ รู้จักโพธิปักขิยธรรมรู้จักองค์ฌานนะรู้จักวสีการทำให้ ชำนาญอย่างเงี้ยต้องรู้นะรู้จักโพธิปักขิยธรรมไล่ตั้งแต่อิทธิบาทคืออะไรข้อแรก คุณจะเห็นได้ว่าในขณะที่ผมบรรยายนั้นน่ะในยกตัวอย่างหัวข้อแรกเลยคำว่าอิทธิบาทเนี่ย ก็ใช่ว่าจะได้ยินข้อมูลแบบนี้โดยทั่วไปนะไม่ได้หาฟังง่ายๆนะอิทธิบาทที่อธิบายให้ฟังนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฉันทะเนี่ย มันมีฉันทะที่เป็น กุศลกับอกุศลเนี่ยปรับยังไงปรับจิตให้ไปที่เหตุไม่ใช่ให้ไปที่ผลอย่างนี้เป็นต้นเมื่อฉันทะถูกตั้งที่เป็นกุศลแล้วเนี่ย ตัววิริยะเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์สี่ นะฮะก็คือเป็นเรื่องของการจัดการกุศลกับอกุศล ถ้าเราไม่รู้ในรายละเอียดเนี่ยมันทำไม่ได้มันก็ ใส่ยาไม่ตรงแผล เกาไม่ถูกที่คันก็คือเหมือนเกาที่ เขา คันที่เข่านะแต่ไปเกาไปทั่วขาอย่างนี้เป็นต้นเป็นลักษณะนั้น นี่ถ้าเรา เกาถูกที่เนี่ยมันก็หายคันใส่ยาตรงแผลอย่างเงี้ยเป็นต้น ตัว ฉันทะก็จะถูกตั้งตรง วิริยะก็เข้าทางนะ สติก็เข้าสู่สติปัฏฐานอย่างแท้จริงปัญญาถึงได้ตรงทางนะ เพราะฉะนั้นตัวอิทธิบาทเนี่ยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาตัวปัญญาตัววิมังสาเนี่ยเขาจะกลับตรวจสอบไปที่ตัวฉันทะครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น รอบของอิทธิบาทจะหมุนนะหมุนเป็นลักษณะที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ตัวโพธิปักขิยธรรมหรือธรรมที่ทำให้ออกจากโลกได้หรือว่าเข้าสู่ทางธรรมได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ก็จะสามารถเจริญได้นะเจริญไปสู่เป็นอินทรีย์ไปสู่พละ ไปสู่โพชฌงค์ แล้วไปเข้าใจมรรคมีองค์แปดอย่างชัดเจนนั่นหมายถึงเข้าใจมรรคมีองค์แปดเข้าใจอิทธิบาทโทษเข้าใจ อริยสัจนะฮะแล้วก็ไปเข้าใจตัวปฏิสุบาทในที่สุด เนี่ยอย่างนี้เป็นลำดับของการพิจารณาเป็นลำดับของการร่ำเรียน ที่เตรียมไว้ก่อนที่จะทำอานาปานสติ อันนี้พอมาทำอานาปานสติเนื่องจากชีวิตเนี่ยถูกปรับแล้วนะ ชีวิตถูกปรับเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิถีการดำเนินชีวิตนะแต่มันเป็นเรื่องของนโยบายชีวิตด้วย นโยบายชีวิตมันจะประกอบไปด้วยอะไรหลักคิดนะ หลักความเห็น อย่างเงี้ยหลักความคิดหลักการกระทำหลักคำพูด มีชัดเลยนะ ไปสู่หลักการทำให้ทำยังไงให้เพียรได้มีความ ตั้งมั่นของจิตได้ไปสู่การมีตัวรู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวหรือเป็นสติปัฏฐานได้อย่างเงี้ย ถ้ามีปรับตรงนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ย อาการของการปฏิบัติก็จะลุนะ เจริญ อย่างตรงทาง มีกำลังนะ อย่าลืมว่าอานาปานสติเนี่ยยิ่งปฏิบัติ จะยิ่ง เห็นได้ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นละเอียดขึ้นเบาขึ้นเบาเบา ไม่เหมือนกรรมฐานกองอื่นที่ยิ่งปฏิบัติจะชัดขึ้นแต่กรรมฐานของอานาปานสติเนี่ยยิ่งปฏิบัติก็จะเบาลง เพราะฉะนั้นในขณะที่เบาลงนั้นนะถ้าสติและสัมปชัญญะเนี่ยไม่ได้ถูกปูพื้นไว้ตั้งแต่ต้น ชีวิตยังไม่อยู่ในมรรคปฏิปทา หรือยังไม่อยู่ในครรลองของธรรมเนี่ย โอกาสที่จะเข้าไปสู่สภาพธรรมที่ละเอียดยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะดังนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ย ให้สละเวลานะ เข้าไปดูวิดีโอ สองชุดนะ ที่เรียกว่าเตรียมพร้อมสู่อานาปานสติเนี่ยเป็นชื่อสั้นๆชื่อสั้นๆนะแต่เนื้อหาค่อนข้างยาวนะสี่ชั่วโมงแล้วก็อีกสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงเนี่ย รวมเป็นโดยประมาณเก้าชั่วโมง ไปคัดแยกให้ดี พอคัดแยกให้ดีแล้วเนี่ยวิถีชีวิตเปลี่ยนพอวิถีชีวิตเปลี่ยนการภาวนาก็จะจะละเอียดขึ้น เป็นอย่างนั้น วันนี้เลยห้านาทีแล้วเราเริ่มภาวนากันเนาะ เหมือนเดิมเนาะ ตั้งจิต ไปที่ การสละนะ สละตัวความตระหนี่ไม่ว่าจะเป็นตระหนี่ในทรัพย์ ตระหนี่ในที่อยู่ตระหนี่ในความรู้ ตระหนี่ในสิ่งจำเป็นในชีวิต เราระลึกถึงวัตถุทาน ที่เราถวายทานแล้ว นะกับผู้รับ ที่ เป็นผู้รู้ในพระศาสนาอย่างนี้เป็นต้นหรือทานอื่นก็ได้ นะ เจตนาการสละเนี่ยก็คือเพื่อที่จะ ขจัดนะความเหนียวของจิตความ บีบของจิต ความเล็กของจิต ถ้ามีทานที่ลักษณะนี้ที่เคยทำไว้แล้วเนี่ย ระลึกถึงได้เนี่ยจิตมันก็จะขยายขึ้นไม่บีบตัวลงไอ้บีบตัวลงเนี่ยมันทำให้กายก็หดนะ กายภายในก็หดรัศมีก็น้อย อืมความสว่างของจิตก็น้อยนะ และไอ้ความที่มันหดเนี่ยมันนำไปสู่โรคภัยโรคภัยที่ฝังอยู่ในกาย โรคภัยที่ฝังอยู่ในจิตอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ ไอ้โรคกายเนี่ยมันก็ มันก็แปลงเป็นพวกธาตุที่มัน วิปริตแปรปรวน ภายในทางดินน้ำลมไฟ ก็เกิดเป็นโรคทางกาย นี่ทางจิตเนี่ยทางจิต เวชเนี่ย ถ้า เกิดความสั่งสมความบีบตรงนั้นไปเรื่อยเนี่ยบีบตัว ติดข้องในกายเรื่อยๆนะ ไอ้สภาพจิตมันก็มีมีผลข้างเคียงของจิตเช่นเดียวกัน เช่น ไม่รู้จักความสงบที่แท้จริงนะ มี ลักษณะของความวิตกกังวลมาก มีความฟุ้งซ่านมาก มีอาการคิดย้ำคิดย้ำทำมาก นะนำไปสู่อาการต่างๆเช่นหลงตัวเอง นำไปสู่อาการที่ ซึมเศร้า ไอ้โรคเหล่านี้ก็มาทางจิตเวช ซึ่ง รู้บ้างไม่รู้บ้างเนาะ กับคนทั่วไป นี่ถ้ามาศึกษาทางนี้แล้วเนี่ยทานเนี่ยก็จะทำให้ใจเนี่ยขยาย ใจเนี่ยขยายปุ๊บเนี่ย มันยังขจัดได้ไม่หมดนะ จะไปขจัดได้ก็ต่อเมื่อมีศีลและมีสมาธิแล้ว มีความผ่องใสของจิตแล้วไอ้อาการเหล่านี้ทั้งกายทั้งใจ มันก็จะปลดปล่อย คลายตัว นะบางคนเนี่ยถ้ามีโมหะมากก็รู้เลย นั่งปุ๊บเลอปั๊บ นั่งปุ๊บลมเนี่ยตีขึ้นจากข้างล่างลอยขึ้นมานะ สู่ทรวงอกสู่ปากนะเลอมาอย่างเงี้ยนะให้รู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยกำหนดถูกแล้วนะกำหนดถูกแล้ว แล้วก็มันก็ทำให้ตัวกายเนี่ยเขาปรับกลับอยู่ภายใน บางคนก็มีอาการ ไปต่างๆนานา อันเนี้ยถ้าเป็นโมหะมันก็จะมาเป็นลมนะ ถ้าเป็นธาตุตัวอื่นเนี่ยก็สังเกตได้ว่ามีอาการถ่ายก็ดีนะถ่ายเป็นของเหลว แต่ถ้านั่งนั่งไม่นานพอก็ไม่เป็นนะเพราะรอบอิทธิบาทเนี่ยยังหมุนไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องทำทำให้มีความเพียรครบรอบจริงๆวันนึงต้องสามครั้งเป็นอย่างน้อย ถ้าทำไม่ใช่แค่ ห้านาทีสิบนาทีนะมันต้องทำชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยถึงเห็นผล แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยควรสิบห้าชั่วโมงสิบสามชั่วโมงอย่างนี้ตามพระสูตรชาคริยาโยค หรืออปานกปฏิปทาหมายถึงการปฏิบัติที่ไม่ผิดนะ ทีนี้ ถ้าเรา ปรับทางกายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปปรับทางใจเอง ปรับทางใจคืออะไร ปรับทางใจจะเกิดก็คือวัตถุที่เจ็ดที่แปดนั่นนะ นะก็คือตัวจิตสังขารนั่นเอง เขาจะเข้าไปปรับตั้งแต่ฐานของกรรมเลย ด้วยระบบอานาปานสติเนี่ยมันจะถอนหมด นะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นโรค จิตเวชทางทางทางโลกที่เขาเป็นกันทุกวันนี้เยอะๆนะ มันอยู่ไม่ได้หรอกพวกนั้นนะเพราะอะไร เพราะความสว่างของจิตมันปรากฏ ความขยายของจิตปรากฏมีความเป็นผู้ใหญ่ในสังสารวัฏคือมีเมตตาที่ตรงทาง มีทานพื้นฐานที่ตรงทางมีศีล นะครับศีลที่เป็นปกติจริงๆไม่ใช่ศีลที่ลูกทำอยู่ ไม่ใช่ศีลที่รู้สึกเหมือนถูกบังคับอย่างนี้เป็นต้นแต่เป็นศีลที่เห็นประโยชน์ของศีลในฐานะ ของอภรณ์ชเลิศ ฐานะของศีลา คือฐานที่มั่นคง ฐานะของศีลา คือความเป็นผู้นำในการยังกุศลให้เกิดขึ้น นี่ เราเข้าใจตามลำดับนี้นะเรามาประพฤติประจำในชีวิตประจำวันเราเข้าใจแก่นของแต่ละตัวอย่างชัดเจน ที่เรียกว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตนะ หรือจะเรียกว่าเจตสิกเนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญขึ้นฝึกบ่อยๆ ทานนั้นก็จะมีผลเลิศขึ้นเลิศขึ้นนะ จิตก็จะสว่างขึ้น กายก็จะไม่กอดรัด โรคภัยก็น้อยลง นะ เอ่อเมื่อรู้จักศีลชัดนะ ไม่ลูบคลำศีลละ เห็นคุณของศีลชัด ก็ให้พิจารณาตัวโทษของกามบ่อยๆ ทำบ่อยๆ โทษของกามมีอะไรนะก็เป็น ลักษณะของกามเนี่ยมันมันมีคุณน้อย มีโทษมาก นะ เพราะฉะนั้นตัวกามคืออะไรถ้าเรารู้ตัวกามเนี่ยกามก็คือวิบากนะตาหูจมูกลิ้นกายเขามีวิบากที่เข้ามากระทบ ก็คือพวกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ห้าอย่างเนี้ยพุทธเจ้าตรัสว่าเป็น เป็นประโยชน์ของกามที่หล่อเลี้ยงชีวิตนี้อยู่ นะทีนี้วิบากเนี่ย คำว่าวิบากหรือผลของกรรมเนี่ยเวลาปรากฏเนี่ย วิบากเองก็ไม่เที่ยงนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งกรรมวิบากกรรมที่เป็นเชิงบวก เราก็ชื่นชมยินดี วิบากกรรมที่เป็นเชิงลบ ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เราก็ปฏิเสธเนี่ยเราก็ไม่ยินดีเพราะฉะนั้น ขณะที่เรายินดีและขณะที่เราไม่ยินดีไปต่อต้านนะวิบากนั้นนะ สิ่งเหล่านี้คือความเพลิดเพลินทั้งนั้นเลย เป็นความเพลิดเพลินนะ เป็นความติดข้องในอารมณ์ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนให้ทำไมครับ ให้รู้เขาเฉยๆ นะรู้เฉยๆไม่เป็นอาการแก้แหในขณะที่เราไม่ชอบ อย่างเนี้ยนะกิจในอริยสัจก็ทำงาน กิจข้อแรกคือการกำหนดรู้นะ และขณะเดียวกันเมื่อรู้เหตุตรงนี้ว่ามันเป็นตัวตัณหานะมันเป็นตัวเพลิดเพลินและติดข้องเนี่ย เราก็ใช้ลมนะลมที่มีอยู่เนี่ยเข้าไป กำหนดรู้ลมนะลมนี่ เป็นมรรคนะเป็นนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นทางเดินที่ไปสู่ความสิ้นทุกข์นะแปลไทย ก็รู้ลมกับที่รู้ลม ไอการอาการรู้ลมเนี่ยมันจะทำให้ตัวเพลิดเพลินและติดข้องในอารมณ์ที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายนะมันดับลง ดับลงด้วยการไม่ใช่ไปปฏิเสธเขาด้วยถูกไหม เพราะคนทั่วไปก็จะไปปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่พลาดทางตาหูจมูกลิ้นกาย จะสังเกตได้ว่า ตัวความสุขที่หล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายที่สุดของ ชีวิตเนี่ยที่เป็น สุขที่ติดข้องเยอะสุดของสัตว์โลกเนี่ยมันก็คือเซ็ก เซ็กก็คือตาหูจมูกลิ้นกายที่สัมผัส รูปเวทนาสัญญาโทษรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น เราฝึกมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยไอตัวการต่างๆเนี่ยมันจะเหลือแค่เป็นหน้าที่เท่านั้น แล้วก็ไม่ติดข้องอยู่กับเขาไม่เพลิดเพลินอยู่กับเขาแต่กำหนดรู้ได้ว่า มันต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยอำนาจของกรรม เนี่ยเรากลับมาที่ลม อย่างนี้ก็จะทำให้ตัว ไอ้วิบากนะที่มัน สั่งสมในกายในใจเนี่ยถอดถอนออกไปตาม แต่ละภูมิธรรมของผู้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นอานาปานสติเนี่ยจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากแล้วก็แก้ไปถึงระบบกรรมเลย ดังกล่าวเนี่ย เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นโทษของกามนะ ก็ให้พึงรู้ว่าตัวกามนั้นนะ ถ้าไปติดเข้าเนี่ย ก็ทำให้ทุกข์มากนะเป็นทุกข์นะ เหมือนอย่างที่พระองค์เปรียบนะกินยังไงก็ไม่อิ่มนะ เมื่อกินไม่อิ่มแล้วเนี่ยไปยึดติดเข้าเนี่ยก็เหมือนกับตกลงไปในหลุมคูถ ตกลงไปในหลุมฐานเพลิง ฉะนั้นผู้รู้จึงเสพนะเป็นหน้าที่ก็ไม่ติด ก็รู้อยู่ นะแล้วก็ไม่เพลิดเพลินแล้วก็ติดข้องอยู่ในกามนั้นๆหรือการเสียกามนั้นๆทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยวิถีชีวิตจะเป็นแบบนี้ นะเมื่อเห็นโทษของกามนะ เมื่อสักครู่ พูดถึงเรื่องศีลเนี่ยก็ข้ามตัวเรื่องของความปรารถนาดีไปนะ เห็นโทษของกามแล้วเนี่ยก็กลับมาได้นะกลับมาที่การเห็นความปรารถนาดีปรากฏในจิตได้ ความปรารถนาดีเนี่ย ก็คือเมตตานะตัวเมตตานั้นนะ ก็ฝึกบ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆฝึกอะไรฝึกยกขึ้นมาสู่ความเป็นเมตตามีความปรารถนาดีนั้น ด้วยความเป็นกลาง เหมือนกับเมตตาไปทั้งคนตีงูและคนและงูที่ถูกตี เนี่ยงูอยู่หน้าบ้านเราก็รู้อยู่แล้วงูเป็นภัยแต่มีคนมาตี ความเมตตานั้นก็ต้องแผ่ไปทั้งคนถูกตีและงูที่ถูกตีอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นสภาพจิตที่เป็นเมตตานั้นนะแบบลักษณะนั้นนะให้ขยายนะ ขยายไปที่ตัวเองนะให้ตัวเองเป็นผู้ รับรู้นะเป็นพยาน นะครับ แล้วก็ขยายไปอย่างไม่มีประมาณสภาพจิตก็ใหญ่ขยายขึ้นนะจะเห็นได้ว่า ขยายตั้งแต่ระดับทานขยายตั้งแต่ระดับศีล จิตจะใหญ่ขึ้นขยายขึ้น มีความเมตตาเป็นพื้นนะฮะและตัวเมตตาเนี้ย ก็ระงับนิวรณ์ได้ด้วยนะเข้าไปถึงได้ฌานสามเลยหนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสรรเสริญเมตตาไว้เยอะนะฮะแล้วก็ พระองค์ให้พิจารณาบ่อยๆให้ทำบ่อยๆให้ขยายจิตเนี่ยที่เป็นอัปปมัญญา ขยายไปอย่างไม่มีประมาณเนี่ยนะพระองค์ให้ทำบ่อยๆมีอานิสงส์มากนะ เช่นเป็นที่รักของเทวดาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พิษภัยต่างๆทำอะไรไม่ได้นะ หลับก็เป็นสุขนะ ก็ ไม่หลงนะไม่หลงการที่จะทำกาละหรือว่าหลงเสียชีวิตนั่นเองก็จะมีสตินั่นเอง นะ เมื่อ จิตเนี่ยได้ขยายแบบนี้โลกทางกายโลกทางจิตเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้มันเป็นธาตุอกุศล ที่ผูกติดอยู่กับกายอยู่ นะครับ เรากำลังที่จะทำสมาธินะก็เพราะเห็นโทษของกาม เมื่อเห็นโทษของกามอย่างชัดนะครับต้อง มีโทษ มีคุณน้อยนะมีโทษมากแล้วยังต้องเสีย กำลัง ทั้งหมดนะ กำลังส่วนใหญ่ของชีวิตเพื่อพิทักษ์รักษากามไว้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เสียเวลาก็เสีย เสียกำลังโดยใช้เหตุแทนที่จะเอากำลังมารู้จักนิโรธคามินีปฏิปทาหรือ การดำเนินชีวิตที่พ้นทุกข์เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ นะเพราะฉะนั้นผู้รู้เนี่ยหรือผู้บัณฑิต ผู้มี มีการฟังมากนะและมีปัญญาเนี่ยจึงผละออกจากกาม นะกลับมาฝึกนะ ความสุขที่อยู่ในใจนะเป็นความสุขที่ไม่เจืออมิตรอย่างนี้ ครับ เมื่อเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยก็ ต้องระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของชีวิต เพราะอะไรเพราะขณะที่เราไม่มีที่พึ่งเนี่ยมันจะเวิ้งว้างนะและยิ่งไปเจอสภาพธรรมที่ปรากฏ ในจิตขณะที่จิตสงบเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมที่เราไม่เคยเจอ มันก็ทำให้จิตเนี่ยเกิดความลังเลสงสัยก็ดีเกิดความหวาดกลัวก็ดีซึ่งเป็น เป็นอุปสรรคในการเดินต่อไปเพราะฉะนั้น การยึดนะ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของชีวิตเนี่ย ก็จะทำให้เราผ่านอุปสรรคที่เราไม่รู้ ไม่เคยเห็น นะ ไปได้โดยไม่วิตกกังวล ก็ระลึกดังนี้ได้นะครับก็ ตั้งใจกระทำอย่างต่อเนื่องในสิ่งที่เราเรียนรู้ไว้ดีแล้วในอานาปานสติสูตร พบกันตอน สี่ทุ่มเนาะท่านใดเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีความสงบแล้วก็ต่อไปได้เลยปิดไมค์หรือว่า ไม่ต้องฟังตอนสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มผมจะนำออกอีกครั้งหนึ่งครับอนุโมทนาล่วงหน้าครับ